สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูบูและครูหญิงในหน่วยหนูน้อยน่ารักเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารและการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นเด็กๆพอจะทราบไหมคะว่ามารยาทในการรับประทานอาหารนั้นมีอะไรบ้างถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ เด็กมารยาทในการรับประทานอาหารเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมบุคลิกของเราเลยนะคะเริ่มจาก 1. ก่อนรับประทานอาหารเราต้องล้างมือให้สะอาดค่ะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนั่นเองค่ะ 2. นั่งตัวตรงเรียบร้อยและไม่ควรนั่งเท้าสอกค่ะถ้านั่งกับพื้นก็ควรนั่งพับเพียบให้เรียบร้อยนะคะ 3. ถ้ามีผู้ใหญ่นั่งรับประทานอาหารกับเราด้วยแล้วล่ะก็เราควรให้ผู้ใหญ่เริ่มรับประทานอาหารก่อนค่ะเราจึงจะรับประทานได้นะคะเป็นการแสดงความเคารพและให้เกียรติผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ C ใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารที่เป็นส่วนตัวเช่นช้อนซ้อมจานแก้วน้ำค่ะสิ่งเหล่านี้ไม่ควรใช้ร่วมกันนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคและเป็นการรับประทานอาหารที่ถูกสุข,ขลักษณะด้วยล่ะค่ะและนอกจากนั้นเด็กๆจะต้องจับช้อนส้อมให้ถูกต้องด้วยนะคะวิธีการจับง่ายนิดเดียวล่ะค่ะมือขวาจับช้อน ักอาหารใส่ปากส่วนมือซ้ายจับช้อนส้อมค่ะสำหรับช่วยตักอาหารใส่ช้อนให้พอดีทำค่ะง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะหใช้ช้อนกลางตักอาหารที่เป็นอาหารส่วนกลางค่ะหไม่ใช้มือหยิบอาหารที่ผู้อื่นจะรับประทานหรืออาหารส่วนกลางนะคะเ หากตักอาหารไม่ถึงไม่ควรยืนหรือเอื้อมตักเองนะคะเพราะจะทำให้ดูแล้วไม่สวยงามค่ะไม่สุภาพด้วยควรขอร้องให้ผู้อื่นตักให้นะคะ 8. ควรรับประทานอาหารอย่างระมัดระวังตักอาหารให้พอดีคำไม่รับประทานมุมแามไม่ทำเลอะเทอะและไม่เล่นขณะรับประทานอาหารนะคะ 9. หากมีน้ำซุปหรือน้ำแกงให้หยิด หากมีน้ำซุปหรือน้ำแกงให้ซดจากด้านข้างของช้อนและไม่ทำให้มีเสียงดังด้วยล่ะคะ่ะ 10. เมื่อรับประทานอาหารอิ่มแล้วให้รวบช้อนซ่อมเข้าหากันให้เรียบร้อยนะคะเพียงเท่านี้ล่ะคะ่ะมารายาทที่ดีในการรับประทานอาหารเด็กๆน่าจะทำกันได้นะคะเพราะเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวล่ะคะ่ะเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้แน่นอน วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กดูคลิปวิดีโอกันจบแล้วใช่ไหมคะอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอสั้นๆส่งกลับมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะส่วนวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ